ไหนๆก็ไหนๆไปให้สุดค่ะพาไปที่พัทยาชลบุรีคุณผู้ชมคะมาอะไรกันเยอะแยะแล้วมากางร่มกันดูรถ
อะไรอ่ะ เขามีตลาดเหรอ
ราวกับมีตลาดแต่จริงๆเนี่ย
เออ โอ้
ก็มีตลาดนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นตลาดที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้นัดหมายเนื่องจากว่าผู้คนที่มานี่แหละค่ะทำให้เกิดตลาด
เออ เออ มันยังไงครับ
ตรงนี้เนี่ยนะคะอำเภอบางละมุงตำบลตะเคียนเตี้ยหมู่ที่1บ้านหนองตะไกรนะคะชลบุรีใกล้ๆนี่เอง
เออ อ่ะ อ่ะ
คึกคักมากเพราะว่าโซเชียลแชร์ไปบอกว่ามีพระพิฆเนศองค์ขนาดใหญ่ขนาดหน้าตักกว้าง2 เมตรครึ่ง
เอานี่
สูง3 เมตรถึง4 เมตรเนี่ยค่ะลักษณะแบบนี้ฐานกว้าง5 เมตร
อ่ะ
ยังคงสภาพสมบูรณ์นะคะแต่ว่าท่านเนี่ยเป็นเหมือนกับ ร้างอะค่ะ
ถูกทิ้งร้าง
ถูกทิ้งร้างเอาไว้
เหรอ
ใช่ค่ะซึ่งรอบๆนั้นก็จะมีสิ่งปรักหักพัง
แสดงว่าก่อนหน้านี้มีคนไปสร้างไว้นี่ท่านก็ไม่ได้เก่ามากนะ
ก็เหมือนแต่ว่าโดยองค์ประกอบอื่นๆนะคะเป็นร้างๆถูก
คือเหมือนกับไม่ได้มีกิจกรรมอะไร ปล่อยทิ้งไว้แล้วก็มี่ป่าขึ้นอะไรอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ
ใช ก็เลยเรียกว่าพระพิฆเนศร้างซะเลยนะคะเพราะว่าดูแล้ว
เอาแล้วมันอยู่ในที่ดินใครก็ไม่รู้เนาะ
นั่นน่ะสิพื้นที่ตรงนี้ประมาณสัก10 ไร่
ที่ใหญ่อยู่นะ
กว้างนะ
เออ
แล้วก็ตลอดสองข้างทางก็เลยมีพ่อค้าแม่ขายมาตั้งร้านขายอาหารบ้างขายอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างนะคะเครื่องไหว้อะไรทั้งหลายเนี่ยค่ะ
อืม อืม
อ้าวก็มีการค้นพบคนก็เอาไปแชร์ในโซเชียล หลังจากนั้นก็มีผู้คนหลั่งไหลมา
อืม
ซึ่งสามารถเดินทางเข้าทั้งจากถนนสุขุมวิทเส้นบางนาตราดนะคะระยะทาง10
ครับ
กิโลเมตร แต่ถ้ามาจากทางเส้นคู่ขนานหมายเลข7ก็คือมอเตอร์เวย์นะคะ
อื มอืม
จะมีระยะทางใกล้หน่อยประมาณ 3 กิโลเมตรค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยข้างสวนสาธารณะเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ย
อืม
ค่ะก็จะมีถนนลูกรังเข้าไปอีกสัก500 เมตรก็จะถึงเลยนี่คือผู้คนมาเนี่ยไม่ได้มีการไปเกณฑ์ไปอะไรกันนะ
ครับ โอ้นี่ มีแบบพูดตรงๆนะฮะแขกเรือมากันเพียบเลยนะ
แขกตัวจริงเลยนะ
คือแขกตัวจริงเลยครับก็คือนะเป็นใช่
เขาถือพระพิฆเนศใช่ไหม อ๋อแต่พระพิฆเนศนี่ไม่ใช่พุทธนะพี่กำภูเนาะ
สายพราหมณ์อ่ะ ใช่ครับเป็นเทพในความเชื่อทางศาสนาฮินดู
อืมอืม อืม อืม
นะฮะศาสนาฮินดู นะเป็นศาสนาเก่าแก่ศาสนาหนึ่งเลยนะครับต้นกำเนิดก็นู่นแหละครับประเทศอินเดีย
อืม อ๋อ
ชมพูทวีป
ค่ะ
มีมาก่อน พุทธกาล
โอ้โห
ความเชื่อนะมีมาก่อนพุทธกาลอีกนะครับแต่ทุกวันนี้ก็ปนๆกันไปแล้วครับ
อ๋อค่ะค่ะ นะ
บางคนก็นับถือทั้งสองทาง
อ่ะ
ทางพุทธศาสนาก็นับถือนะครับธรรมะก็ปฏิบัติ
ค่ะ อืม
แต่ว่าทางสายเทพก็เอาซะหน่อยเอาก็เอาหมดอะไรที่เขาว่าดีกันก็เอาหมดแล้วครับ
ค่ะ อ้าวก็ไม่เดือดร้อนใครก็ไม่เป็นไรอย่าว่าแต่คนอื่นเลยนะ
ผู้คนก็หลั่งไหลมา ครับ
ตัดเข้ามาที่คอคุณกำภูนิดนึงค่ะ
เฮ้ยอันนี้ไม่มีอะไร อันนี้
วัยรุ่นไหมวัยรุ่นเนาะ
วันนี้ผมเพิ่งไปหนองคายมา
นั่นไง นี่ไง
ใครทายถูกว่าคืออะไรฮะ
วัยรุ่นไหมคะ
ใครทายถูกอ่ะเดี๋ยว
โอ้ยแสงแวบๆเป็นสแตนเลสหลวงพ่อพระไสยถูกต้อง
แวบๆอันนี้ เฮ้ยทำไมรู้อ่ะพี่แหนม
พี่แหนมก็เป็นเซียนพระ
โอ้ยโอ้
มานี่เลยพี่แหนมมาดู
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มาสายพระ
เอานี่ พี่แหนมเชิญทางนี้หน่อย
คือเขาเห็นแวบเดียวเขารู้เลยเป็นหลวงพ่อพระไสย
พี่แหนมเก่งมากเลยนะแล้วดูไกลด้วยนะ
เมื่อก่อนอยู่สายโลกีนะคนเนี้ย
เฮ้ย อันนี้เขาหลายสายธรรมะจริงๆป่ะเป็นเซียนพระดูออกใช่ไหม นิดหน่อย
ดูรู้เลยหลวงพ่อพระไสยใช่ไหม
คิดว่า
อันนี้รุ่นใหม่หรือรุ่นเก่า
รุ่น รุ่นใหม่ใช่ไหม
เป็นรุ่นใหม่ที่ทำใหม่
รุ่นใหม่
ใช่ท่านพระครูที่วัด
วัดโพชัย
โพชัยใช่
<laughs>
ที่หลวงพ่อพระไสยครับได้มีโอกาสไปกราบสักการะนะครับขอพรนะฮะหลวงพ่อพระไสยถือว่าเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่นะครับสมัยล้านช้าง
วัด ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
สมัยล้านช้างเก่าแก่มากแล้วก็ชาวหนองคายชาวไทยชาวลาว
นับถือมาก
นะครับคนวัด
นะคะก็ถือว่า
เขาเรียกว่าอะไรยุคสมัย
เป็นศูนย์กลางเลย
แถวนั้นน่ะถือว่าเป็นศูนย์กลางจิตใจของผู้คนเลย
อืม ใช่ เดี๋ยวคุณผู้ช
ผมก็ไปกราบไหว้หลวงพ่อท่านก็เอามาคล้องให้เนี่ย
มจะได้ดูวันอาทิตย์นี้
อ๋อ
ออกอากาศอาทิตย์นี้
คู่ข่าวออนทัวร์
คู่ข่าวออนทัวร์ บ่าย 2:30 นะคะคุณผู้ชมคะช่อง
ครับ
9 หมายเลข 30 ก็เซิร์นพี่น้องทะเศร้าสปป.ลาวเบิงน้ำกันเด้อค่ะ
ครับ
ช่อง 30เนาะ
พวกเราอยากได้ไหมพวกเราอยากได้ไหมใครมีปะเอาปะ
พี่กำภูได้มาเป็นกระตัก
ครับ ฮะ
วิ
เอาเหรอ เอา
พี่กำภู
ฝากว่าถ้าพี่ได้กลับไปอีกพี่จะเอามาฝาก
เช่ามาเยอะ
อันนี้พี่ได้มาองค์เดียว
หมายถึงเอารุ่นนี้เลยใช่ไหมอยากได้รุ่นนี้
อยากได้รุ่นนี้ป่ะหรือว่ารุ่นไหน
มันวัยรุ่นดีนะ
เหรอเอางั้นเหรอ
ให้รุ่นไหนก็เอา
โอ้
จะบอกความลับให้พี่กำภูอ่ะได้มาเยอะมากเพราะว่า
ครับ เพราะอะไร
เขาศรัทธาก็ศรัทธาแล้วก็จะเห็นว่าจะเอามาฝากน้องๆช่างภาพว่างั้นนะเห็นพูดตอนในเทปนะตอนอัดเทปอะบอกมาฝากน้องๆช่างภาพแต่ทุกวันนี้ยังไม่ให้ใครเลย
ครับครับ ครับ เอา
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คุณพูดประสงค์อะไรฮะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวหลวงพ่อก็หาว่าผมอมพระละ
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ